เธอสวยมากเลยนะ ลิเช่ คุ้มค่ากับที่จ่ายค่าตอบแทนไปหลายเท่าจริงๆ ต้องขอบคุณนายหญิงมากๆเลยล่ะค่ะ พอแต่งตัวแบบนี้แล้ว ดูเหมือนเลดี้ชนชั้นสูงจริงๆเลย ได้ย้อนเวลากลับมาใช้ชีวิตหรูหราด้วยแฮะ เดี๋ยวดิฉันจะติดดอกไม้แทรกประดับตรงกลางระหว่างอัญมณีที่ชายกระโปรงนะคะ <laughs> ฉันขอติดดอกไม้ที่ปลูกเองจะได้ไหมคะ มันก็คือดอกไม้ที่มีชื่อว่าโพทิเลเซลนะคะ เป็นดอกไม้สีขาว น่าจะเข้ากันได้ดีกับแบบเรียบๆนะคะ แต่นี่มันเป็นงานเต้นรำนะคะ เลือกดอกไม้ที่ดูแตะตาไม่ดีกว่าหรอคะ อย่างเช่นดอกไม้สีแดงนะคะ ทำตามที่ลิเช่บอกเธอ ยังไงรสนิยมของเจ้าตัวก็สำคัญที่สุดนะ ขอบคุณนะคะนายหญิง ถ้าฉันได้รับเธอมาเป็นลูกบุญธรรม คุณชายชนชั้นสูงทั้งหลาย ก็คงจะพยายามสู่ขอกันให้วุ่นวายไปหมดเลยแท้ๆเชียว เฮ้ย เสียดายจริงๆ ท่านควรจะกังวลเรื่องการแต่งงานของท่านนายกก่อนสิคะ การที่ฉันได้ให้กำเนิดเด็กชายที่หน้าตาแบบนั้น ก็ถือว่าฉันได้ทำหน้าที่ของตัวเองในแวดวงสังคมเสร็จสิ้นแล้วล่ะ เฮ้ย แต่มันก็แน่นอนอยู่แล้ว ว่าคงไม่มีใครมาแต่งงานกับเออฮานหรอก คนที่จะมาแต่งงานกับเด็กคนนั้นน่ะ ก็คงจะเป็นผู้หญิงที่มองคนแค่หน้าตาเป็นอย่างเดียว ฉันเองก็ยอมรับว่าเขามีความสามารถในการจัดการงานสูง แต่คุยด้วยแค่ห้านาทีก็หายใจไม่ออกแล้วล่ะ ใครที่ไหนกันเล่าจะกล้ามาแต่งงานด้วยนะ เฮ้ย โธ่ การตัดสินใจของทุกคนเกี่ยวกับท่านเออฮานเนี่ย มันไม่ปราณีกันเลยจริงๆ ยังไงก็ตาม มันไม่ใช่แค่การแต่งงานที่ฉันกังวล แล้วผลลัพธ์ของมันจะออกมาดีหรอกนะ ไม่มีการขอมั่นหรือว่าสู่ขอเข้ามาเลยหรอคะ แหม ถึงจะมีจดหมายเกี่ยวกับเรื่องนี้เข้ามาเยอะก็จริง แต่มันก็ยังไม่มีการคุยกันอย่างเป็นรูปธรรมเลยนะ อ่ะ นี่เป็นเรื่องเมื่อนานมาแล้วนะ แต่ก็เคยมีเด็กที่มีการพูดคุยเรื่องการมั่นหมายกับเขาอยู่ ฮะ จริงหรอคะ ตอนที่ฉันรู้ว่าลูกของไวท์เขาโฟราเมนเป็นลูกสาว พวกเราที่เคยตั้งครรภ์พร้อมๆกัน ก็เคยชวนกันเล่นว่า ให้มาเกี่ยวดองกัน และถึงกับทำหนังสือสัญญาขึ้นมา โดยไม่ให้ท่านไวท์เขาเฟราเมนรู้ด้วยนะ พอซิโอนี่กลายเป็นแบบนั้น มันก็เลยถูกมองข้ามไปเฉยๆเลย แล้วฉันเองก็เผลอลืมไปชั่วขณะเหมือนกัน เด็กที่เกี่ยวข้องกับท่านเออฮานอย่างเป็นทางการ ก็มีแค่เด็กคนนั้นเท่านั้นแหละ เป็นเด็กที่มีความสัมพันธ์มากมายจังเลยฮะ หวังว่าเธอจะกลับมาอย่างปลอดภัยด้วยเส้นทางที่ปูพื้นหินอ่อนเอาไว้นะ วันนี้เธอก็สวยมากเลยนะลิเช่ ขอบคุณค่ะ ว่าแต่ ดูเหมือนท่านเออฮานจะดูระยิบระยับมากกว่าปกติอีกนะคะเนี่ย ถูกใจเธอหรือเปล่า ฉันเห็นว่าเธอตาไม่ค่อยดี ก็เลยแต่งตัวมาเต็มที่เลยนะ ค่ะ ที่แท้ก็ตั้งใจแต่งมาเองสินะคะ เลดี้เอบิกเองก็จะต้องชอบอย่างแน่นอนเลยล่ะค่ะ ตอนชวนเธอดื่มไวน์ก็ช่วยยิ้มแบบนั้นด้วยนะคะ ลิเช่ ต่อให้ฉันจะไปเต้นรำแล้วก็ยิ้มให้กับผู้หญิงคนอื่น เธอก็ไม่รู้สึกอะไรเลยอย่างนั้นหรอ คะ มีหนำซ้ำผู้หญิงคนนั้นน่ะ ฉันลองไปสืบดูแล้ว ได้ยินว่าเธอมีข่าวลือด้านชู้สาวกับพี่เวเดริกด้วยนี่ เดิมทีแล้วในงานเลี้ยงก็มักจะเปลี่ยนคู่เต้นรำไปเรื่อยๆอยู่แล้วไม่ใช่หรอคะ แล้วก็เรื่องท่านเวเดริกน่ะ ได้ยินว่าเป็นแค่ข่าวลือโคมลอยก็เท่านั้นละค่ะ ฉันได้ยินมาตอนรักษาข้อเท้าให้เธอน่ะ อย่างที่คิดเลย เธอมันคนเจ้าชู้ พูดเรื่องแบบนั้นได้หน้าตาเฉยเลยนี่นะ สมัยเด็กท่านก็อยู่อย่างโดดเดี่ยว ก็เลยรับมือกับคนไม่เก่งงั้นหรอ ท่านดยุคทำได้แน่นอนค่ะ ถ้าละทิ้งความรู้สึกต่อต้าน แล้วก็ความกลัวที่มีต่อผู้คนไป แล้วก็เปิดใจรับอีกฝ่ายเข้ามาแล้วแล้วก็ พอได้แล้ว แค่คิดว่าเธอจะยอมรับรักใครเข้ามา หัวใจฉันก็เหมือนจะแตกสลายไปแล้วล่ะ ตอนนี้ท่านดยุคบรรลุนิติภาวะแล้ว ต้องโตได้แล้วนะคะ เหมือนจะถึงแล้วนะคะ ที่นี่คือพระราชวัง ไม่นึกเลยว่าสามัญชนอย่างฉันจะได้มาที่แบบนี้กับเขาด้วย หรูหราสมกับเป็นงานเลี้ยงเฉลิมฉลองชัยชนะในรอบห้าปีเลย แถมยังคนเยอะมากอีกต่างหาก จะทำตัวบ้านนอกก็ไม่ได้ด้วยสิ มีแต่คนมองเต็มไปหมดเลย ก็นะ หญิงสาวสามัญชนที่ได้รับเชิญจากองค์ชายรัชทายาทโดยตรง กับดยุคคนใหม่แห่งเซอร์ออส ที่ในที่สุดก็ออกมาเผยตัวอย่างเป็นทางการ เป็นการจับคู่ที่เหมาะเจาะสำหรับการตกเป็นจุดสนใจที่สุดไปเลยล่ะ คนเยอะกว่าที่คิดอีกไม่ใช่หรอเนี่ย ฮะ เดมเซริน อืม อุตส่าห์มาด้วยสินะ คุณลิเช่ ผมกำลังรอคุณอยู่เลย ผมดีใจมากๆเลย ที่คุณบอกว่าอยากจะเจอผมอีกครั้ง เพราะจริงๆแล้ว ผมเองก็อยากเจอคุณอีกครั้งเหมือนกัน <laughs> โชคดีที่ดูเหมือนว่าจะรักษาได้ทันเวลานะเพคะ พระเนตรทั้งสองข้างสมดุลกันอย่างสมบูรณ์แบบมากๆเลยล่ะค่ะ ต้องขอบคุณคุณลีเช่ทั้งนั้นแหละครับ อีกเดี๋ยว เพลงก็น่าจะเริ่มแล้ว ช่วยให้เกียรติเต้นเปิดฟลอร์กับผมให้สมกับเป็นผู้ที่ผมเชิญมาด้วยตัวเองได้หรือเปล่าครับ <laughs> ยินดีเพคะ ไปหาเลดี้สิคะ ไปสิ อ่า <laughs> คืนนี้น่ะ คุณเปล่งประกายมากเลยนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นแบบนั้นตั้งแต่ตอนเจอกันครั้งแรกแล้วก็เถอะ เพราะหม่อมฉันจะได้มาที่พระราชวังเป็นครั้งแรก ก็เลยตั้งใจแต่งตัวมากนะเพคะ ยิ่งไปกว่านั้น นี่ก็เป็นการเต้นรำกับองค์ชายรัชทายาทครั้งแรก หม่อมฉันจึงคิดว่าตัวเองไม่ควรทำให้พระองค์ต้องอับอายเด็ดขาดนะคะ เชื้อพระวงศ์เองก็เป็นคนธรรมดาเหมือนกันนั่นแหละ เมื่ออยู่ต่อหน้าโรคภัยก็อ่อนแออย่างไม่มีที่สิ้นสุด ที่ว่ากันว่ามนุษย์เราจะเท่าเทียมกันเมื่ออยู่ต่อหน้าโรคภัย ก็คงจะเป็นเรื่องจริงสินะพี่คะ ผมได้ยินมาว่าอีกไม่นานคุณก็จะบรรลุนิติภาวะแล้ว ใช่เพคะ ไม่คิดอยากจะเข้าหน่วยแพทย์ราชวงศ์บ้างเหรอ ผมนะจะเขียนเอกสารแนะนำให้คุณด้วยตัวเองเลยนะ อ่า ฉันเนี่ยนะ จะได้เข้าหน่วยแพทย์ราชวงศ์ ขอแค่ทำการวิจัยสำเร็จ ก็น่าจะรับประกันการขึ้นสู่บรรดาศักดิ์ได้แล้ว แต่ที่นั่นเป็นที่ที่สามัญชนทำไม่ได้ แม้แต่การจะสมัครก็ไม่ได้เลยนี่นะ หวังว่าคุณจะลองคิดทบทวนในด้านบวกนะ ขนาดเซอร์เคนเองก็ยังยอมรับในความสามารถของคุณเลย ส่วนผมก็อยากจะรู้จักคุณให้มากกว่านี้ด้วยเหมือนกัน ถ้าผมเป็นคนแนะนำท่านพี่ก็น่าจะอนุญาตอยู่แล้วนะ ถ้าพูดถึงท่านพี่ องค์ชายเฮลดอน พี่ชายต่างแม่ของผมนะ เขามีความสนใจทางด้านการแพทย์เป็นอย่างมาก จึงรับหน้าที่เป็นผู้ที่รับผิดชอบหน่วยการแพทย์ของราชวงศ์ ดูเหมือนจะอายุห่างกันน่าดูเลย พระองค์ไม่ใช่สายตรง ก็เลยสืบทอดราชบัลลังก์ไม่ได้สินะ การตอบแทนด้วยหน่วยแพทย์ราชวงศ์มันยังน้อยไปอย่างนั้นหรอ เปล่าเลยเพคะ มันกลับเป็นตำแหน่งที่มากเกินไปซะด้วยซ้ำ มากเกินไปอะไรกัน ดวงตาของผมรักษาหายได้ก็เพราะคุณลิเช่เลยนะ องค์รัชทายาทด้วยความรู้สึกเหล่านั้น ทรงอย่าได้ลืมหม่อมฉันเด็ดขาดเลยนะเพคะ หม่อมฉันเองก็จะไม่ลืมเหมือนกัน คนที่มีความมั่นใจต่อหน้าผมได้แบบนี้ ก็มีแค่คุณลิเช่เท่านั้นนั่นแหละ แล้วผมจะลืมคนที่เท่ขนาดนี้ไปได้ยังไงกัน ถ้าอย่างนั้นจะให้ผมตอบแทนยังไงดี ไม่มีอะไรที่คุณต้องการบ้างเลยเหรอ อืม ถ้าอย่างนั้น หม่อมฉันอยากจะพบพระองค์อีกครั้ง ในตอนที่หม่อมฉันต้องการเพคะ <laughs> ไม่ใช่งานเลี้ยงแบบนี้ แต่เป็นตอนที่ฉันต้องการนะคะ อ๋อ เออ ถ้าอยากจะเจอผมก็มาที่พระราชวังได้ทุกเมื่อเลยนะ ผมจะบอกคุณเอาไว้ ว่าถ้าเป็นการมาเยือนของคุณลิเช่เอเทล ก็ให้ตอบรับโดยไม่มีข้อแม้นะ <laughs> นั่นแหละก็คือสิ่งที่ฉันต้องการ ทางฝั่งนั้น ท่านเออฮาน เหมือนจะเต้นรำกับเบเทียอยู่ฮะกำลังทำทุกอย่างไปได้สวยเลย
เหมือนฉันกำลังฝันอยู่เลยค่ะ ไม่นึกเลยว่าท่านเออฮานจะมาเต้นเปิดฟอร์กับฉันแบบนี้ <laughs> เวดเดริกเองก็ทำท่าเหมือนจะมาขอฉันเต้นรำเหมือนกันค่ะ แต่ใครจะไปสนล่ะ ในยุคแห่งเซอร์ออสผู้ที่ร่ำรวยแล้วก็มีอาณาเขตใหญ่โตต้องมาก่อนสิ ยิ่งไปกว่านั้น เขาก็ยังหล่อสุดๆอีกต่างหากอะช่างเหมาะสมกับฉันจริงๆเลย ในบรรดาเลดี้มากมายเหล่านี้ เขาเจาะจงเลือกฉันเลยอย่างนั้นเหรอ ท่านก็คงสนใจฉันตอนที่เกิดเรื่องวุ่นวายขึ้นที่สวนหรือเปล่านะ อืม บางทีตัวเอกในวันนี้อาจจะไม่ใช่องค์รัชทายาทกับยายสามัญชน แต่เป็นฉันก็ได้ <laughs> หมอประจำตัวคนนั้นน่ะ ถ้าไปได้สวยก็คงจะเป็นได้แค่สนม แต่ฉันน่ะจะเป็นดัชเชสเชียวนะ อ้าว โอ้ยดันกลายเป็นนางเอกในศึกชิงนางระหว่างลูกพี่ลูกน้องไปซะแล้วเหรอเนี่ย ฉันนี่มันเป็นผู้หญิงบาปหนาจริงๆ จะว่าไปแล้ว ท่านดยุกน่ะเป็นคนขี้อายอย่างนั้นเหรอ ไม่เห็นจะพูดอะไรเลยสักคำ เพลงจบแล้วล่ะค่ะ
เรามาดื่มเหล้าสักแก้วเป็นไง
ค่ะ เอ้ย คุณพระช่วย ออกตัวแรงขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ที่ท่านไม่พูดอะไร ก็เพราะยังไม่คุ้นเคยกันเองนะสินะ อ๋อ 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 ตกลงค่ะ
ขอแชมเปญที่ผลิตในเซอร์ออสสองแก้ว
นี่เขากำลังโฆษณาผลิตภัณฑ์พิเศษ พร้อมกับล่อลวงให้ฉันมาเป็นนายหญิงแห่งอาณาเขตอยู่งั้นเหรอ เอ้ย
ได้โปรด ดื่มเยอะๆเลยนะ
ถ้าจะพูดด้วยใบหน้าแบบนั้นเราฉันจะไม่ดื่มได้ยังไงกันเล่า เหล้าหวานมากๆเลยนะคะเนี่ย
เต้นรำกันต่ออีกสักเพลงไหม ต้องขอประทานอภัย แต่ความสามารถในการเต้นรำของหม่อมฉันยังบกพร่องนัก เพราะงั้นขอพักสักเดี่ยวได้หรือเปล่าเพคะ ถึงจะน่าเสียดาย แต่ถ้าคุณต้องการอย่างนั้นแล้วก็
ขอพระทัยเพคะ องค์รัชทายาทท่านเออฮาน ดีล่ะกำลังทำได้ดีอยู่สินะ เดมเซริน
ฉันขอเครื่องตรวจจับความร้อนส่วนบุคคลด้วยค่ะ
เอานี้ เธอจะเอามันไปใช้กับใครล่ะ
เลดี้เบเทียค่ะ
จะทำไปทำไมกันแน่เนี่ย
เรื่องนั้นถ้าเดมได้เห็นเดมก็จะรู้เองค่ะ เพราะฉันอยู่ในสถานะที่พูดเรื่องโน้น เรื่องนี้เกี่ยวกับชนชั้นสูงได้ค่อนข้างลำบากนะคะ
อืม ฉันบอกเธออีกครั้งนะ ว่าฉันคืออัศวิน เมื่อไหร่ที่เธอทำอะไรผิดเพี้ยนไปจากความมีศีลธรรมแล้วล่ะก็ ฉันจะ
ฉันเป็นหมอนะคะ คนที่มีความรักต่อมนุษยชาติ และเสียสละตัวเองเพื่อความสงบสุขแบบนี้นะหาไม่ได้ง่ายๆหรอกนะคะ
ไปเรียนรู้ความมั่นหน้าแบบนั้นมาจากที่ไหนกัน
เปล่าค่ะ ฉันเป็นของฉันแบบนี้มาตั้งแต่เกิดแล้วล่ะค่ะ
แล้วท่านพี่ไปเป็นพ่ออุปถัมภ์ให้กับเด็กที่เหมือนกับตัวเองเปียบเลยสินะ
ท่านเออฮานกำลังออกไปเพื่อเช็คครึ่งทางสินะ ออพอดีฉันมีคนที่ต้องไปเจอสักประเดี๋ยว ช่วยรอหน่อยจะได้ไหมคะ
เฮ้ย แล้วฉันจะเชื่อใจเธอได้หรอ เธอจะไปพบใครกันล่ะ
ท่านเออฮานค่ะ ถ้าฉันดูไม่น่าเชื่อถือ จะไปด้วยกันก็ได้นะคะ ฉันไม่ติดขัดอะไรเลย
เอาเถอะ เธอก็ไม่ใช่คนโง่ คงไม่เอาเจ้านายมาเสี่ยงเพื่อโกหกหรอกใช่ไหมล่ะ
ถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวฉันมานะคะ เธอมาช้าสินะ ลิเช่ พอดีฉันมีธุระที่ต้องทำนะคะ เท่าที่เห็นเมื่อกี้ก็ดูเหมือนจะกำลังดำเนินการตามแผนอยู่สินะคะ บรรยากาศก็ดูดีเลยด้วย ก็เธอขอร้องมานี่ จะว่าไปแล้ว เต้นรำกับองค์ชายรัชทายาทเฮงซวย ราบรื่นดีหรือเปล่าล่ะ หันไปทีไรก็เห็นดูสนุกกันมากทุกทีเลยนะ นั่นก็เป็นเพราะองค์รัชทายาททรงปฏิบัติกับฉันแบบสบายๆ แถมยังยื่นข้อเสนอดีๆให้ด้วยนะคะ คุยเรื่องอะไรกันหรอ ลิเช่ คงไม่รู้หรอกว่าฉันต้องเฝ้ามองทั้งสองคนด้วยความรู้สึกแบบไหน เอ๊ะ ท่านก็พูดด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนนะคะ แต่ทำไม เจ้ามนุษย์ที่เหมือนหมาป่านั่น คงไม่ได้วางมือเอาไว้บนเอวของเธอตลอดหรอกใช่ไหม ตรงไหนอีกที่ไอ้หมอนั่นน่ะมันแตะต้องเนื้อตัวเธอ ท่านเออฮาน โทษที ฉันไม่นึกเลยว่าฉันจะควบคุมตัวเองไม่ได้ขนาดนี้ ตกลงว่าคุยเรื่องอะไรกันบ้างล่ะ ก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษหรอกค่ะ ทรงบอกว่าถ้าบรรลุนิติภาวะแล้วก็ให้มาเข้าคณะวิจัยของราชวงศ์น่ะ เรื่องนั้นคงจะยากนะ เพราะฉันจะไม่ยอมปล่อยเธอไปหรอก อ่า <laughs> มันไม่ใช่เรื่องที่จะต้องตัดสินใจเดี๋ยวนี้ทันทีหรอกนะคะ แล้วฉันก็ยังต้องคอยเฝ้าดูอาการของท่านเออฮานต่อไปด้วย แล้วถ้าฉันหายแล้วล่ะ ถ้างั้นเธอก็จะไปจากข้างกายฉันอย่างนั้นเหรอ?
เอ่อ เรื่องนั้นน่ะถ้าหากว่าท่านเออฮานหายดีแล้ว ฉันก็อาจจะ แค่ฉันจะจากไปก็ไม่เห็นต้องทำหน้าเหมือนจะร้องไห้แบบนี้เลยนี่นะ ฉันขอร้องล่ะ อย่าไปเลยนะ เธอจะช่วยชีวิตฉันไว้ เธอก็ต้องรับผิดชอบให้ถึงที่สุดสิ เธอเคยสัญญาว่าลำดับความสำคัญอันดับแรกของเธอ จะเป็นฉันเสมอไม่ใช่หรอ เธอจะอยู่ข้างกายฉันเสมอใช่ไหมนะ เออจะจะจะใครมาเห็นเข้า เดี๋ยวก็คิดว่าฉันกำลังยั่วยวนกันอยู่หรอก คนที่ควรจะถูกเข้าใจผิด ว่าเป็นคนเจ้าชู้น่ะ มันไม่ใช่ฉัน แต่เป็นท่านเออฮานไม่ใช่หรือไง เอ่อ ท่านเออฮานท่าทางแบบนี้ก็อาจจะทำให้คนอื่นเข้าใจผิดนะคะ ตายแล้ว เบเทีย เลดี้เบเทีย ดูเหมือนจะมีเรื่องเกิดขึ้นด้านในนะคะ ลิเช่
อืมทำไมโลกมันถึงหมุนได้แบบนี้ล่ะ แค่ดื่มแชมเปญไปแค่สองสามแก้วเองนะ
ท่านเบเทีย เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
อืมฉันปกติดี ก็แค่ ร่างกายของฉันน่ะมันไม่ยอมเชื่อฟัง
ลุกไหวหรือเปล่าคะ
อ้าว เธอคือคนที่รักษาข้อเท้าให้ฉันนี่
ใช่แล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวฉันช่วยให้ท่านส่างเมาเองนะคะ อา ขอน้ำหน่อยได้ไหมคะ กลืนกลีบดอกไม้นี้เข้าไปหน่อยนะคะ มันมีรสชาติหวาน เพราะงั้นไม่เป็นไรหรอกค่ะ พอทิเซเลียเป็นดอกไม้ที่ออกฤทธิ์ต่อการมึนเมาได้อย่างรวดเร็ว ฉันไม่สามารถถือขวดยาไปไหนมาไหนในงานเลี้ยงได้ ก็เลยต้องพกมันมาในฐานะเครื่องประดับ แต่มันจะต้องเป็นประโยชน์แน่ ก่อนที่ฉันจะย้อนเวลากลับมา ข้อเท็จจริงที่ว่าแชมเปญที่ผลิตในเซอร์ออสจะมีดีกรีที่สูงกว่าแชมเปญทั่วไป ที่ถูกส่งมาที่งานเลี้ยงเป็นปกติพอสมควร เป็นที่รู้จักกันหลังจากงานเลี้ยงจบลง เพราะงั้นเบเทียที่ดื่มสิ่งนั้นเข้าไปในปริมาณที่มากอย่างรวดเร็วแล้วล่ะก็ ไปนั่งพักทางนั้นกันสักเดี๋ยวดีไหมคะ ฉันจะช่วยดูอาการให้เองนะคะ
อืมเข้าใจแล้ว
ถือโอกาสนี้นำเครื่องตรวจจับความร้อนมาบันทึกเอาไว้ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ดีขึ้นแล้วล่ะ ขอบใจนะ
เลดี้ก็คือคนที่เต้นเปิดฟลอร์กับท่านดยุคเชียวนะคะ เป็นเรื่องที่ฉันต้องทำอยู่แล้วล่ะค่ะ
ในความคิดของเธอก็คงจะคิดว่าท่านดยุคน่าจะถูกใจฉันเหมือนกันอย่างนั้นหรอ
ไม่รู้สิคะ ดูเหมือนท่านจะไม่ชอบให้เลดี้มีเรื่องพัวพันเกี่ยวกับท่านเวดริกด้วยนะคะ
เรื่องนั้นมันก็ใช่
เนื่องจากท่านเป็นคนที่ค่อนข้างห่วงของของตัวเองเป็นพิเศษนะคะ
เหอแม้แต่การที่หมอประจำตัวของตัวเองไปทำการรักษาให้กับแขกที่มาเยี่ยมเยียนคฤหาสน์ท่านก็ยังดูไม่ชอบใจเลย
แค่เรื่องที่ฉันเต้นรำกับองค์ชายรัชทายาทก็ทำให้ท่านเออฮานอารมณ์เสียมากแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวนะ ถ้าเป็นแบบนี้ฉันก็อาจจะแต่งงานไม่ได้เลยไม่ใช่หรอ รับผิดชอบด้วย อยู่ข้างฉันตลอดไป ฉันคงไม่ต้องอาศัยอยู่ที่ปราสาทท่านดยุคในฐานะหมอประจำตัวไปตลอดกาลเราต้องจบชีวิตลงอย่างเปล่าเปลี่ยวหรอกใช่ไหม แล้วใจของท่านเบเทียว่ายังไงหรอคะ ระหว่างท่านดยุคกับท่านเวเดริกนะ
เจ้านายแห่งปราสาทดยุคกับคนที่เป็นแค่ลูกชายท่านบารอน มันเทียบกันได้ด้วยหรอ
ถ้าอย่างนั้นท่านเบเทียก็น่าจะต้องแก้ไขข่าวลือเรื่องชู้สาวในสถานที่ที่ทุกคนรวมตัวกัน อย่างในวันนี้ไม่ใช่หรอคะ
เธอพูดถูก ฉันจะแสดงท่าทางคลุมเครือให้เห็นอีกต่อไปไม่ได้แล้วล่ะ
ดูเหมือนว่าฤทธิ์เหล้าจะหมดไปแล้วนะคะ เลดี้อาจจะมีอาการเมาค้างก็ได้ เพราะงั้นก็ดื่มชาน้ำผึ้งใส่รากไอบอลไปก่อนนะคะ
ขอบคุณนะ ว่าแต่ ไม่มีตัวทำปฏิกิริยาที่ทำให้ผิวดีบ้างเลยเหรอ ถ้ามีก็ช่วยส่งไปที่คฤหาสน์ไวท์เขาเอบิกให้หน่อยนะ ฉันน่ะอาจจะเป็นนายหญิงแห่งปราสาทดยุคก็ได้ เพราะงั้นทำดีกับฉันเอาไว้ก่อน ก็ไม่เลวเลยไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยตายสิ ต่อให้ย้อนเวลากลับมา แต่คนเราก็ไม่เปลี่ยนไปเลยสินะ
ถ้างั้นฉันไปก่อนนะ คงต้องไปคุยอะไรหน่อยนะ
ค่ะ ท่านเออร์ฮานไปตรวจสอบแชมเปญอยู่อย่างนั้นหรอ ใช้เวลานานจังเลยแฮะ รักษาพยาบาลได้ยอดเยี่ยมอย่างที่คิดเลยนะครับ เซอร์เคน การจะทำให้สร่างเมาเนี่ย ไม่มีอะไรจะดีไปกว่า กลีบดอกโพลิเลียแล้วใช่ไหมล่ะครับ ฉันใส่เป็นเครื่องประดับอยู่พอดีนะคะ ผมมีเรื่องจะคุยด้วย เพราะงั้นผมขอเวลาสักเดี๋ยวได้หรือเปล่าครับ แน่นอนค่ะ ผมได้ยินมาว่า อีกไม่นานคุณก็จะบรรลุนิติภาวะแล้ว คุณคิดจะอยู่ที่ปราสาทของท่านดยุคเซิร์ตออสต่อไปเรื่อยๆหรอครับ ไม่รู้สิคะ สวัสดิการของปราสาทดยุคก็ดีอยู่แล้วด้วย แต่ดูเหมือนว่าเด็กน้อยที่เคยน่ารักคนนั้นจะเติบโตมาอย่างเป็นอันตรายมากเลยสินะ ถึงแม้ว่าท่านเออร์ฮานจะใส่ซื่อก็เลยไม่ได้คิดอะไรมากนัก แต่ตัวฉันที่รู้ทุกอย่างแล้ว แต่กลับเอาแต่หวั่นไหวไปในทางแปลกๆอยู่เรื่อยเลย ไม่นึกเลยว่าจะมารู้สึกแบบนี้กับท่านเออร์ฮานที่อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เด็กๆ ตั้งสติหน่อยสิ จะคิดไม่ซื่อกับนายจ้างไม่ได้นะ แล้วมันก็เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่มีวันเป็นจริงไปได้ด้วย ถ้ายังไม่ได้ตัดสินใจก็มาเป็นทหารไหมล่ะครับ ปเป็นทหารหรอคะ ครับ อาชีพแพทย์ทหารนั้นเปิดให้กับสามัญชนด้วยล่ะครับ และเมื่อผ่านไประยะเวลาหนึ่งที่กำหนดไปแล้วก็จะได้รับการแต่งตั้งให้เป็นอัศวินด้วยนะครับ อืม ฉันจะลองคิดดูนะคะ พอดีเมื่อกี้นี้องค์รัชทายาทก็ชวนให้ไปเข้าคณะวิจัยของราชวงศ์เหมือนกันนะคะ คณะวิจัยของราชวงศ์นั้นอยู่ในสังกัดขององค์ชายเฮลรอน เพราะฉะนั้นหากจะพูดกันให้ชัดเจน ก็ถือได้ว่าไม่ได้อยู่ในขอบเขตขององค์รัชทายาท แต่ถ้าเข้ามาเป็นแพทย์ทหาร ผมจะคอยดูแลคุณในฐานะเจ้านายเลยนะครับ ทำไมต้องคอยดูแลฉันด้วยล่ะคะ ถ้าไม่ได้คุณลิเช่ ผมก็คงจะถูกตำหนิที่ไม่สามารถรักษาพระเนตรขององค์รัชทายาทได้แล้วล่ะครับ เดิมทีผู้ที่ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นอัศวิน จะไม่เคยลืมพระคุณคนเลยนะครับ อ๋อ รู้สึกแดจาวูยังไงไม่รู้ ขอบคุณนะคะ ฉันจะลองไปคิดดูค่ะ ถึงแม้ว่าทั้งคณะวิจัยของราชวงศ์และแพทย์ทหารจะเป็นข้อเสนอที่ดีทั้งคู่ แต่ถ้าในสถานการณ์ที่ยังหาตัวผู้อยู่เบื้องหลังของทหารกบฏไม่เจอแบบนี้ ฉันก็บุ่มบ่ามตัดสินใจไม่ได้อยู่ดี เวดริกคือหนึ่งในขั้วอำนาจของทหารกบฏที่ปราชัยก่อนใครเพื่อน เพราะงั้นเขาก็ไม่น่าจะเป็นผู้นำของพวกนั้นได้ ฉันมั่นใจว่ามันจะต้องมีคนคอยสั่งการลงมาจากเบื้องบนแน่ๆ อยู่นี่เองสินะ สนุกกับงานเลี้ยงอยู่หรือเปล่า เพคะ ต้องขอบพระทัยองค์รัชทายาทเลย ผมเป็นคนเชิญคุณลิเช่มาแท้ๆ แต่ดูเหมือนจะไม่ได้ใส่ใจคุณมากเท่าที่ควรเลย ต้องขอโทษด้วยนะครับ ไม่เป็นไรเลยเพคะ ไม่สะดวกสบายตรงไหนหรือเปล่า บอกผมได้นะอ๋อ เวดเดริกกับเบเทีย ก็ยังมีไวท์เคาเอบิกอยู่ด้วย เริ่มแล้วงั้นหรอ ผมเห็นว่าคุณแก้ไขเรื่องวุ่นวายเมื่อกี้ได้ แบบเท่มากเลยล่ะครับ คุณนี่เป็นคนที่โดดเด่นจริงๆเลยล่ะครับ <laughs> ขอบพระทัยเพคะ ท่านเออฮานอยู่ที่ไหนกันนะ ต้องจับให้ได้คาหนังคาเขาซะด้วยสิ ไม่ได้การแล้ว ต่อให้ตัวคนเดียว ฉันก็จะต้องไป องค์รัชทายาทหม่อมฉันเขินกับคำชมของพระองค์ จนไม่รู้จะต้องทำตัวยังไงเลยล่ะเพคะ หม่อมฉันอายจนฟังต่อไม่ไหวแล้วล่ะค่ะ หม่อมฉันขอตัวก่อนนะคะ ขอให้ทรงมีช่วงเวลาที่ดีนะเพคะ คุณลิเช่ เซอร์เคน เซอร์เคน คิดว่าคุณลิเช่มีความรู้สึกดีๆให้ฉันหรือเปล่า ทำไมถึงทรงคิดเช่นนั้นล่ะพะยะค่ะ ก็ตอนเต้นรำเธอมาขอเจอฉันอีกครั้งนะสิ ยิ่งไปกว่านั้น ฉันไม่นึกเลยว่าคนที่มีความมั่นใจตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้เจอกันอย่างเธอ จะเขินอายแบบนั้นด้วยนะ ก็เหมือนจะไม่เคยเห็นด่านแบบนี้ของเธอจริงๆล่ะพะยะค่ะ ขนาดเซอร์เองก็ยังมองว่าอย่างนั้นเลยใช่ไหมล่ะ ผู้หญิงที่สบตาและยิ้มให้กันเป็นครั้งแรก หลังจากที่ฉันกลับมาจากทางสงครามในรอบห้าปี ตั้งแต่ใช้ชีวิตมา ฉันไม่เคยหวั่นไหวแบบนี้มาก่อนเลย ว่ากันว่าถ้าอีกฝ่ายแสดงออกว่ามีใจ ฉันก็ต้องรีบตอบรับให้ไวสินะ ในหนังสือนั้นบอกมานะ ฉันเองก็ต้องตอบกลับเธอไป ทรงถูกพระทัยคุณลิเช่เหรอพะยะค่ะ กระหม่อมเองก็ยอมรับว่าคุณลิเช่นั้นยอดเยี่ยมมาก แต่เธอเป็นสามัญชน ราชวงศ์นะซับซ้อนกว่าที่ทรงคิดมากเลยนะพะยะค่ะ ไม่ต้องห่วง ระบบที่ยุ่งยากพวกนั้นน่ะ ฉันก็แค่ขึ้นเป็นจักรพรรดิแล้วก็เปลี่ยนมันทิ้งซะก็สิ้นเรื่อง นั่นไม่น่าจะใช่ปัญหาที่ง่ายได้แบบนั้นนะพะยะค่ะ <laughs> มันก็อาจจะง่ายไม่ใช่หรือไง มาคิดในแง่ดีกันดีกว่านะ มาลุ้นกันว่าใครจะได้ครอบครองหัวใจของลิเช่ไป ติดตามได้ที่ อี พี หน้าเลยนะคะ ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องว่างยังวุ่นด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ